สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แอดจะพาเพื่อนๆมาชมต้นเทียนพรรษานะคะ ที่งานแห่เทียนของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ปีนี้เป็นปีที่จังหวัดอุบลราชธานีได้จัดการประกวดต้นเทียนพรรษานะคะจัดการแห่เทียนที่มีความอลังการเป็นพิเศษนะคะ ปีนี้ครบรอบ 123 ปีนะคะ แห่เทียนพรรษานะคะ เป็นปีที่อลังการมากๆ มีการ ประกวด ต้นเทียนนะคะ แล้วก็ มีทั้งการจัดงานแสงสีศิลป์นะคะ ให้เรานะคะชาวเมืองอุบลนะคะ แล้วก็ให้ประชาชนทุกคนนะคะที่อยู่ ต่างอำเภอต่างจังหวัดนะคะ ได้มาเที่ยวชมงานประเพณีแห่เทียนพรรษานะคะ ปีนี้ก็รู้สึกว่า ต้นเทียนจะอลังการนะคะ แต่ละต้นมีความงดงามนะคะ คือถ้าเป็นกรรมการนี่ตัดสินใจยากลำบากนะคะ มีความวิจิตรสวยงามนะคะ การแกะสลัก ปกตินะคะที่ อุบลราชธานีก็จะมีการ ประกวดต้นเทียนพรรษาประจำทุกปีนะคะ แต่จะไม่ได้จัดได้ยิ่งใหญ่อลังการเหมือนปีนี้นะคะ แอดก็ตั้งแต่เกิดมานะคะ ก็ได้ดูต้นเทียนมาตั้งแต่จำความได้นะคะ คือปีนี้ก็เป็นปีที่แอดได้รู้สึกว่า มีความอลังการมีความงดงามนะคะ ทั้งวัดที่เคยสูงนะคะ มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบนะคะ ทั้งรูปที่มาแกะสลักนะคะ ต้นเทียนของจังหวัดอุบลนะคะ จะมีการประกวดด้วยกันอยู่ 3 ประเภทนะคะ จะเป็นแบบแกะสลักนะคะ การแกะสลักก็จะมีทั้งขนาดใหญ่ ขนาดกลาง แล้วก็ขนาดเล็กนะคะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นประเภทติดพิมพ์นะคะ ติดพิมพ์ก็จะมีขนาดใหญ่ ขนาดกลาง แล้วก็ขนาดเล็กเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีเทียนอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เป็นเทียนโบราณนะคะ ก็เทียนโบราณก็ บางคนนะคะ ถ้าไม่ได้ไปดูตั้งแต่วันแรกที่เขามาตั้งเทียนนะคะ ก็ จะไม่ค่อยเห็นนะคะ เพราะว่าถ้าประกวดเสร็จแล้วเขาก็จะเคลื่อนย้ายกลับ ส่วนมากที่เอาไว้โชว์นะคะ หลังจากที่ประกวดเสร็จก็จะเป็นแกะสลักแล้วก็ติดพิมพ์ที่ได้รับรางวัลที่เป็นประเภทใหญ่ๆนะคะ ก็มีความงดงามนะคะ ช่วงตอนเย็นนะคะ วันนี้ก็เป็นวันแรกที่เขา เอามาตั้งโชว์นะคะ เพื่อจะรอการ แห่ขบวนในวันที่ 20-21 นะคะ เป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ แต่ว่าปีนี้เขาจะมีการจัด ที่อลังการคือจัดงานแสงสีศิลป์ตั้งแต่วันที่ 13 นะคะ ถึงวันที่ 23 ไม่แน่ใจว่า 22 หรือ 23 นะคะ ก็จะมีการ ประดับตกแต่งไฟนะคะ เยอะแยะทั้งวัดที่อยู่ในรอบ ของทุ่งศรีเมืองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น วัดบุรพานะคะ วัดทุ่งศรีเมือง วัดสุปัตนะคะ แล้วก็จะมีที่วัดป่าใหญ่นะคะ หรือวัดมหาวนารามนะคะ ที่ประดับตกแต่งด้วยไฟแสงสีแสงไฟสวยงามนะคะ สำหรับใครที่จะไป ชมก็สามารถไปได้นะคะ ที่ตัวทุ่งศรีเมืองนะคะ ที่เป็นเทียนพรรษาประจำจังหวัดนะคะ ก็จะมีการจัดเป็นการจัดเกี่ยวกับแสงสีศิลป์ยุคสมัยต่างๆนะคะ เป็น สถาปัตยศิลป์ เป็นซืนวาน เป็นวันวานที่ลานศิลป์อะไรแบบประมาณนี้นะคะ เป็น ประเพณีแห่งศรัทธาศิลป์นะคะ ก็จะมีที่ศาลหลักเมืองนะคะ ศาลหลักเมืองก็ จะมีการ จัด แสงสีศิลป์ศิวิไลด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีที่พิพิธภัณฑ์นะคะ ก็ อยากให้เพื่อนๆนะคะ ลองมาเที่ยวชม ถ้าเพื่อนๆมาหลังจากที่เขาแห่เทียนพรรษานะคะ ก็จะเป็นตอนเย็นเขาก็จะ มีการโชว์เทียนพรรษานะคะ ที่ได้รับรางวัลนะคะ เขาก็จะตั้งโชว์นะคะ ให้ นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากถ่ายรูปที่ คนไม่เยอะนะคะ ก็ให้มาเป็นช่วงเช้าๆนะคะ ตี 3ตี 4อะไรประมาณนี้นะคะ จะได้ถ่ายรูปที่แบบ คนไม่เยอะนะคะ แล้วก็สามารถได้รูปภาพที่สวยงามนะคะ แต่ก็อาจจะมาแต่เช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าส่วนมากนะคะ ช่วงค่ำนะคะ คนก็จะเยอะค่ะ รถก็จะติด หาที่จอดรถก็จะยากนะคะ แต่ก็ น่ามานะคะ ก็เพราะว่ามีแสงสีด้วยนะคะ มีการเปิดไฟมีอะไรก็ดูก็จะมีความงามของเทียนด้วยนะคะ ก็เทียนแต่ละเล่มนะคะ ก็ทำโดยช่างที่ชำนาญงานนะคะ แต่ถ้าเป็นช่วงเย็นนะคะ ที่เขาโชว์เทียนนะคะ เขาก็จะมีการบรรยายนะคะว่ารูปภาพของการแกะสลักนะคะ ที่แกะสลักมาจากประวัติศาสตร์ หรือมาจาก เรื่องไหนนะคะ ก็จะมีช้างเอราวัณ มีพญาครุฑ มีพระพิฆเนศอะไรแบบนี้นะคะ มีพญานาค มีเทพธิดานางฟ้านะคะ ก็ยังไงก็เพื่อนๆ ท่านไหนที่ยังไม่เคยมาเที่ยวงานแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ แอดก็ เชิญชวนเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวงานประเพณีแห่เทียนที่จังหวัดอุบลนะคะ รับรองว่ามีความสวยงามนะคะ แล้วก็ มีที่จัดสถานที่ ขายของกินของอะไร เครื่องเล่นเยอะแยะมากมายนะคะ เป็นประเพณีเป็นงานที่จัดมาตั้งแต่สมัย ตั้งแต่รุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ สืบทอดกันมา ก็เป็น งานประเพณีประจำจังหวัดนะคะ ของอุบลราชธานีนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ